ประมงเขมรหนีวุ่น เจอเรือรบไทยลาดตระเวน ไลฟ์สดมือสั่นเลยค่ะ ก่อนรีบเร่งเครื่องหนี หวั่นถูกควบคุมตัวค่ะ ชาวประมงเขมรตกใจค่ะ เจอเรือรบไทยลาดตระเวนริมชายแดนไทยกัมพูชา หยิบโทรศัพท์มาไลฟ์สด กลัวถูกจับเร่งเครื่องหนีกลับเข้าสู่เขตน่านน้ำกัมพูชาแล้วใกล้เกาะยอและพื้นที่ที่มีทหารกัมพูชาประจำการอยู่ค่ะ หลังจากที่เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อนที่จังหวัดจันทบุรีเขตติดต่อด่านถาวรพรม จังหวัดไพลินประเทศกัมพูชา และจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี เขตติดต่อด่านจังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา เจ้าหน้าที่ทหารเรือพร้อมเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองจันทบุรี และด่านศุลกากรจันทบุรี ยังคงเฝ้าประจำที่ทำการตรงจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด และจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม โดยไม่อนุญาตให้แรงงานเขมรนั้นเดินทางกลับฝั่งกัมพูชาออกไป และคนไทยกลับเข้ามาค่ะ และไม่อนุญาตให้ผ่านชายแดนทั้งขาเข้าและขาออกนะคะ แบบไม่มีกรณีพิเศษใดๆทั้งสิ้น โดยก่อนหน้านี้จะให้กัมพูชาออกไปเพื่อกลับประเทศได้ ส่วนคนไทยก็สามารถกลับเข้ามาได้เช่นกัน แต่ล่าสุดปิดด่านไม่อนุญาตทุกกรณี เจ้าหน้าที่ทหารเรือด่านตรวจคนเข้าเมือง แจ้งเป็นคำสั่งด่วนจากกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ที่สั่งด่วนให้ปิดชายแดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่มีเอกสารมาแสดง เจ้าหน้าที่ประจำจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด และจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม จึงต้องถือปฏิบัติตามค่ะ ส่วนจุดผ่อนปรนก็ถูกสั่งปิดตายเช่นกัน ในเรื่องดังกล่าวต้องรอรายละเอียดจากกองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดอีกครั้ง โดยบรรยากาศหน้าด่านก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ทหาร และเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง รวมถึงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเฝ้าอย่างเข้มงวด ขณะที่ฝั่งกัมพูชาหน้ารั้วเหล็กปิดกั้นทั้งหมด และมีเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาบางส่วนมายืนเฝ้าและดู พร้อมกับถ่ายรูปซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงาค่ะ เมื่อได้เข้าไปสอบถามชาวบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่ใกล้กับด่านถาวรบ้านผักกาด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน ที่จังหวัดจันทบุรี เปิดเผยว่ามีความรู้สึกดีใจที่ได้มีการปิดด่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผู้นำของกัมพูชาเคยประกาศไว้ว่าจะร้อยปีหรืออีกห้าร้อยปีเนี่ยก็ปิดไปไม่สนใจ เหมือนเป็นการดูถูกคนไทย ขณะที่ตนเองเป็นคนไทยและรักประเทศไทยก็อยากให้ปิดตลอดไปค่ะ และล่าสุดเกิดเหตุระทึกโดยเพจตราดโพสต์นิวได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ชาวประมงเขมรตกใจเจอเรือรบไทยลาดตระเวน ริมชายแดนไทยกัมพูชา หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดซะหน่อยค่ะก่อนเร่งเครื่องหนีหวั่นถูกควบคุมตัว ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ จากชาวประมงกัมพูชาค่ะ ขณะออกเรือทำประมงในทะเลใกล้พื้นที่หาดเล็ก ชายแดนไทยกัมพูชา โดยผู้บันทึกคลิประบุว่าได้พบเรือรบของไทยแล่นอยู่บริเวณใกล้เคียง ทำให้รู้สึกตกใจและรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกภาพ พร้อมกับพูดเป็นภาษาท้องถิ่นว่าบริเวณที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นมองไม่ค่อยชัด แต่พบว่าเป็นเรือขนาดใหญ่ ในคลิปยังได้ยินเสียงชาวประมงกล่าวว่าการทำมาหากินเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบาก ขณะกำลังหาปลาต้องมาเจอเรือรบไทย จึงตัดสินใจถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนจะเร่งเครื่องหนีออกจากพื้นที่ ต่อมาในคลิปวิดีโอลำดับถัดไปค่ะ ชาวประมงรายเดิมกล่าวว่าเรือรบไทยได้แล่นเข้ามาใกล้บริเวณเกาะยอ จังหวัดเกาะกง โดยระบุว่าเรือรบใหญ่จริงๆ ตอนนี้อยู่ไม่ไกลจากเกาะกง มองจากระยะไกลไม่ค่อยชัด ก่อนบอกให้เพื่อนชาวประมงเร่งเครื่องหลบหนีออกจากเส้นทาง ชาวประมงยังกล่าวด้วยนะคะว่าขณะหลบหนีเรือของตนได้แล่นกลับเข้าสู่เขตน่านน้ำกัมพูชาแล้ว ใกล้เกาะยอและพื้นที่ที่มีทหารกัมพูชาประจำการอยู่ ทำให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
បងប្អូនរៀនថៃធំហ៎រៀនថៃដល់ចិត្តកោះយ៉នេះដល់កបណ្ណាណៃយ៉ាងឆ្ងាយតិចមើលអត់សូវឃើញឃើញច្បាស់ទេនេះកោះយ៉នេះនៅចិត្តគ្នាបកាយចិត្តដល់បាក់ខ្លងលើហើយខេត្តកោះកុងណាបងប្អូននេសាទយើងរត់គេចរត់គេចមកដល់ហើយធំហ៎យ៉ាប់យ៉ាត់បងប្អូនយើងសុខស្វែងអស់គ្នាពងរត់មកធំមកមកដល់កចូលដល់ទឹកដីខ្មែរយើងដល់កនេះនេះកោះយ៉ទាយទាហាននេះចិត្តគ្នាបកើយនេះ
ចុះឯងមិនទិញឲ្យឆ្លោះច្បាស់
ណែបងប្អូនធំមករៀនថៃអត់បាច់ទឹកសពងហ៎ដល់កអើយបាក់រ៉ូស៊ីមកមកអ្នកនេសាទយ៉ាប់ហ่ะនេះអស់កន្លែងអូហើយរត់ចិត្តដល់គោកបាត់ហើយចិត្តដល់ហាក់លិចបាត់ហើយណានេះហាក់លិច
ហើយទឹកឡាយទៀតដាក់ story មកហើយអត់ទេ
រត់ចយយ៉ារត់
នេះក៏ញ៉ាំនេះបោះរយៈការ
มีการตรวจสอบนะคะ พบว่าเรือรบที่ปรากฏในคลิป คือเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ ทำภารกิจลาดตระเวนตามแผนป้องกันชายแดนทางทะเล ตั้งแต่หลักเขตที่ เจ็ดสิบสาม ถึงแท่นขุดเจาะแก๊สธรรมชาติจัสมิน เพื่อตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมาย สินค้าต้องห้าม และรักษาความปลอดภัยเรือไทย รวมถึงแท่นขุดเจาะในพื้นที่ ล่าสุดกองทัพเรือเผยแพร่ภารกิจเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยพลโทเฉลิมชัยสวนแก้ว ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง ได้นำกำลังทางเรือ ประกอบด้วยเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ เรือหลวงเทพา และเฮลิคอปเตอร์ ออกปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน ตรวจการและแสดงกำลังทางเรือ เพื่อรักษาอธิปไตย และผลประโยชน์ทางชาติของทะเลค่ะ การปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ มุ่งเน้นบริเวณแนวเส้นเขตเศรษฐกิจจำเพาะไทยกัมพูชา โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อป้องกันไม่ให้กำลังทางเรือต่างชาติ รุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตทางทะเลของประเทศไทยค่ะ ทั้งนี้พลเรือโทเฉลิมชัยได้ยืนยันว่ากำลังทางเรือของทัพเรือภาคที่หนึ่ง มีความพร้อมสูงสุด และพร้อมที่จะใช้กำลังตลอดเวลาในการรักษาอธิปไตย และผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจากภัยคุกคามทุกรูปแบบนั่นเองค่ะ